วันนี้เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวัน ทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 56 จัดโดยสภากาชาดไทยร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยเป็นประจำทุกปี เพื่อนำรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย สนับสนุนการดำเนินโครงการต่างๆของสภากาชาดไทย และเพื่อส่งเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้เกิดขึ้น ระหว่างสภากาชาดไทย คณะทูตานุทูต ภริยาทูต สถานกงสุลต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานภายในสภากาชาดไทย รวมถึงเผยแพร่ภารกิจสภากาชาดไทย ในฐานะองค์กรสาธารณกุศล ที่ดำเนินภารกิจด้านมนุษยธรรม ได้แก่ด้านบริการทางการแพทย์ การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย การบริการโลหิต การส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ งานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Shop and Share มีสถานทูตจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมออกร้านกว่า 50 ประเทศ รวมถึงสินค้าจากร้านโครงการส่วนพระองค์ และสินค้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ สินค้าคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกในราคาพิเศษ อาทิ อาหาร สินค้าอุปโภคบริโภค เสื้อผ้า เครื่องประดับของตกแต่งบ้าน ระหว่างวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกซื้อสินค้าได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ www.dpcredcrossbazaar.com นอกจากนี้ยังมีโซน LINE Sticker Gallery ซึ่งสภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตภาพวาดฝีพระหัตถ์จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำมาจัดทำในรูปแบบของสติกเกอร์ลายชุดแชทได้บุญแชร์ได้กุศลปีที่ 2 ชุดที่ 1 และชุดที่ 2 เปิดให้ประชาชนที่มาเที่ยวชมงานร่วมดาวน์โหลดสะสมสติกเกอร์ลายโดย 1 ชุดมี 16 ภาพในราคาชุดละ 35 บาทหรือ 50 coin เพื่อนำรายได้สมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสภากาชาดไทย